โรงเรียนทุ่งเทิงยิ่งวัฒนา ตั้งอยู่เลขที่ 237 หมู่ที่ 1 บ้านทุ่งเทิง ตำบลทุ่งเทิง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี มีพื้นที่ทั้งหมด 50 ไร่ บริหารงานโดย นายพรพิชิตทองหมื่น ผู้อำนวยการโรงเรียนทุ่งเทิงยิ่งวัฒนา นางอรสาวิเศษรอด รองผู้อำนวยการโรงเรียน และนายนิรันดร์บุตรสง่า รองผู้อำนวยการโรงเรียน แบ่งการบริหารงานออกเป็น 4 กลุ่มงาน ดังนี้ กลุ่มบริหารทั่วไป หัวหน้ากลุ่มงาน นายวันชัยนาคพันธ์ กลุ่มบริหารงบประมาณ หัวหน้ากลุ่มงาน นางวณิพรศิลปศาสตร์ กลุ่มบริหารงานบุคคล หัวหน้ากลุ่มงาน นางดรุณียายี และกลุ่มบริหารวิชาการ หัวหน้ากลุ่มงาน นางสาวดวงเนตรดำริ โรงเรียนทุ่งเทิงยิ่งวัฒนา เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 40 คน นักเรียนจำนวน 762 คน ลูกจ้างประจำจำนวน 1 คน และลูกจ้างชั่วคราวจำนวน 4 คน
นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และ 2 กำลังขมักเขม้น ร่วมด้วยช่วยกันนำเศษวัชพืชและปุ๋ยหมัก ผสมให้เข้ากัน เพื่อเป็นการเตรียมดินในการเลี้ยงไส้เดือน ซึ่งเป็นหนึ่งใน 3 กิจกรรมของโรงเรียน 3D โดยการใช้ชื่อกิจกรรมที่ 1 ว่า โรงเรียนต้นกล้าความดี ด้วยการเตรียมบ้านไส้เดือน อาหาร การปล่อย และการเลี้ยงไส้เดือน เพื่อช่วยในการกำจัดขยะอินทรีย์ที่เหลือใช้ภายในโรงเรียน ผลตอบแทนที่ได้คือ ปุ๋ยมูลไส้เดือนดิน ซึ่งเป็นปุ๋ยที่มีความเหมาะสมในการปลูกพืช และปุ๋ยที่เหลือจากการใช้ในโรงเรียน ก็จะนำไปบรรจุถุงขายในราคาถุงละ 20 บาท สร้างงานสร้างรายได้ และกิจกรรมนี้จะสอดแทรกคุณธรรม 3 ข้อเข้าไปด้วย ได้แก่ รักความสะอาด มารยาทอ่อนน้อม เพียบพร้อมระเบียบวินัย เพื่อให้นักเรียนนำความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์
ดีที่หนึ่งเนี่ยเราต้องฝึกให้ลูกเกิดคุณธรรม3ข้อนะครับ ก็ต้องเริ่มปลูกฝังตั้งแต่นะครับตั้งแต่ โรงเรียนม.1 ม.2 นะครับที่เขาเข้ามานะครับก็เลยเริ่มคิดขึ้นมาครับเป็นแนวความคิดขึ้นมาครับจากเจอปัญหาที่โรงเรียน ด้านความสะอาดแล้วก็ด้านเด็กไม่มีระเบียบเรียบร้อย ไม่พูดจาไม่สุภาพอะไรลักษณะนี้ครับเป็นพฤติกรรมของเขาที่เราอยากจะพัฒนาเขาครับ
ส่วนกิจกรรมที่ 2 คือ โรงเรียนเยาวชนคนดี โดยการให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และ 4 เข้าร่วมกิจกรรม เพาะพันธุ์กล้าไม้พันธุ์ต่างๆ อาทิ ต้นยางนา พยูง พร้อมสอดแทรกคุณธรรมอีก 3 ข้อ รักสามัคคี มีความอดทน ฝึกฝนความรับผิดชอบ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจในการเพาะพันธุ์กล้าไม้ มีความรับผิดชอบในการดูแลกล้าไม้ ที่ห้องของตนเองได้เพาะพันธุ์ และกิจกรรมที่ 3 คือ โรงเรียนพลเมืองดี จะให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 และ 6 เข้าร่วมกิจกรรม การปลูกอ้อยพันธุ์สุพรรณบุรี 50 ซึ่งเป็นอ้อยที่นำมาคั้นเป็นน้ำอ้อยสด โดยให้นักเรียนแบ่งกลุ่มช่วยกันดูแล จนกระทั่งเจริญเติบโต แล้วตัดต้นอ้อยมาเพื่อทำการล้างน้ำให้สะอาด แล้วนำมาเข้าเครื่องคั้นน้ำอ้อย เพื่อบรรจุขวด แล้วนำออกมาขายในโรงเรียนและทางออนไลน์ ขวดละ 15 บาท พร้อมสอดแทรกคุณธรรมอีก 3 ข้อ คือ ซื่อสัตย์สุจริต มีจิตอาสา ยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเข้าไปด้วย
ผมก็คิดว่าเอ๊ะ เด็ก ที่จะจบออกจากทุ่งเทิงนี่ม.5 ม.6 เนี่ย เขาจะต้องมีอะไรบ้างที่จะออกไปเผชิญโลกภายนอกที่จะทำประโยชน์ให้กับชุมชนก็เลยคิดว่า เป็นโรงเรียนพลเมืองดีนะครับจากนั้นเราก็เริ่มลงมือนะครับในการขั้นตอนกระบวนการในการทำประชุมครูทำความเข้าใจกับบุคลากรในโรงเรียนก่อนนะครับ โดยยึดหลักอยู่ ก็คืออยู่4ขั้นตอนนะครับโดย สร้างความตระหนัก ทอถักจิตสำนึก ฝึกให้เป็นนิสัยใช้ประสบการณ์เติมเต็ม พอเริ่มเห็นช่องทางนะครับก็ได้ดำเนินการ เรื่อยมา
นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ เป็นคนตรงต่อเวลา ที่สำคัญสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ สร้างงาน สร้างอาชีพให้กับตนเองได้
สามารถทำเป็น รายได้เสริมได้ค่ะ เช่นการคั้นน้ำอ้อยที่เราทำให้เห็นอยู่นี่ค่ะ ก็ทำเป็นรายได้เสริม ให้มาดูวิธีการปลูกการดูแลหรือวิธีการทำน้ำอ้อยของเราค่ะ ว่า มันก็ไม่ได้เหนื่อยและไม่ได้น่าเบื่อค่ะ แถมยังสนุกและยังมีรายได้เสริมให้เราด้วยค่ะ
โรงเรียน 3D 9 คุณธรรม เกิดจากแรงบันดาลใจของนายพรพิชิตทองหมื่น ผู้อำนวยการโรงเรียนทุ่งเทิงยิ่งวัฒนา และคณะครูที่มุ่งหวังจะให้นักเรียนได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของรัชกาลที่ 9 มาปรับใช้ในโรงเรียนแบบครบวงจร พร้อมสอดแทรกคุณธรรม 9 ข้อ เพื่อเป็นการฝึกอาชีพให้นักเรียนที่กำลังศึกษาและก่อนจบหลักสูตร สามารถนำไปต่อยอดสร้างงาน สร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว และเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติต่อไป